สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาให้ดูแปลงที่หนึ่ง นะแปลงที่หนึ่ง แปลงที่หนึ่งก็จะกระจายกระจายกันหน่อยนะครับเนี่ยมีตรงนี้นะแล้วก็ตรงนู้นนู่นนู่นสุดท้ายนู่น แล้วก็ฝั่งของฟากนู่นนะครับฟากป่านู่นนะครับ นี่แปลงที่หนึ่งนะจะดีเกี่ยวประมาณสัก เลยยี่สิบไปแล้วนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ เท่าไหร่นะนี่ วันนี้วันที่สิบสามนะครับ อ่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแหละ ดูก่อนอันนี้เจ็ดแปดเก้าทั้งหมดนะครับ เนี่ย ข้อดีของเจ็ดแปดเก้าก็จะมีสองนะครับ แต่ที่ทำมาก็ ต้นไหนสมบูรณ์อ่ะมันก็จะมีสองฝักนะครับเห็นไหมสองฝัก สองฝัก ต้นไหนสมบูรณ์นะครับแต่เจ็ดแปดเก้ามันจะออกเยอะกว่าเขานะครับเนี่ยสองฝัก ก็จะประมาณนี้นะครับเจ็ดแปดเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดู ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับมันโดนน้ำท่วมนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับแต่เมล็ดก็สุดสุดนะสุดอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นสามสามเก้าเนี่ยมันจะยาวนะครับเจ็ดแปดเก้าเนี่ย นะเจ็ดแปดเก้าเนี่ย มันจะ ฝักไม่ยาว นะครับ สามสามเก้าจะยาวกว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้วนะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับสุดสุดสุดอยู่นะครับ แต่ก็มันไม่ได้เต็มที่หรอก จะประมาณนี้แหละนะประมาณประมาณนี้หนึ่งไปหนึ่งนะครับ อ่ะให้ดูประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นอันนี้ประมาณสักไร่หนึ่งนะครับตรงเนี้ย อันนู้นประมาณ สองไร่กว่านะครับสองไร่แหละ เพราะว่ามันเหลือข้างหน้าเนี่ยมันเสียนะอาจจะเหลือสักไร่หนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างท้ายนู้นก็ อีกสามไร่นะครับ ก็จะเป็นประมาณหกไร่นะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไร่ละตันไหมนะจะถึงห้าตันหรือเปล่าว่านั้นเถอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้ลงทุนเรื่องค่าน้ำมันดึงน้ำใส่ไม่ได้ลงทุนปุ๋ยอะไรมากนะครับถ้าเรารู้ว่ามันไม่ดีเราก็ ปล่อยมันไปนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะอาจจะได้แค่ค่าค่าทุนแล้วก็ค่าค่าเช่าอะไรประมาณนั้นนะครับ วันนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ก็ไปเชียงรายเพิ่งกลับมานะครับเมื่อวานเมื่อวานก็น็อกเลย ก็ ประสบการณ์เชียงรายนะครับเชียงรายเนี่ยเขาจะมีที่ราบนะครับกับที่ราบบนเนินน่ะนะครับ ปลูกเหมือนเราครับ เจ็ดสิบยี่สิบเหมือนกันนะครับทำรุ่นเหมือนกันต้องทำรุ่นนะครับเพราะว่าแถวนู้นเขาลมมันแรงนะครับ ไปกบไปถึงเนี่ยเกือบถึงสามเหลี่ยมทองคำนะครับอ่าอำเภอเวียงเชียงรุ้งอ่ะนะครับ เขาทำข้าวโพดเขาร่องเดี่ยวครับ ข้าวโพดที่เขาใช้เนี่ยปกติเลยครับเหมือนบ้านเราแหละ เอ็น เค ดี ครับ ซี พี อะไรพวกเนี้ย เหมือนกันครับเหมือนกัน ที่ราบเขาตอนนี้ทำไม่ได้นะครับเขาต้องทำหน้าก่อนหน้าฝนนะครับ หรือไม่ก็หน้าแล้งนะ เพราะว่าน้ำท่วมนะครับ ที่ไหนไม่น้ำท่วมก็โชคดีนะครับ แล้วก็บนเขาเนี่ย ก็ไม่มีน้ำสูบใส่อย่างเงี้ยก็ต้องทำร่องเดี่ยว แล้วก็ทำ ทำรุ่นนะครับ ถ้าเขาไม่ทำรุ่นเนี่ย ลมแรงนะครับ บนเขาลมแรง แล้วก็ที่ได้คุยกับเขาก็คือ นะไร่ไร่ละ มีมีมีคนถึงสองตันนะครับ บนเขานะ แต่ดินไม่เหมือนกันนะครับ ดินเขาเป็นดินร่วนนะ ดินร่วนเลย ดินสวยนะครับ ปุ๋ยเขาก็ใส่แค่รองพื้นนะ กับ ผ่านทำรุ่นแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันอยู่ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ อันนี้แปลงหนึ่งนะครับ แปลงแปลงหนึ่งประมาณนี้นะ แดดออกดีจังเลยครับ ก็จะประมาณนี้เจ็ดแปดเก้านะครับ ข้างในนู้นไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเลยจากนี้ไปมันน้ำค่อนข้างท่วมครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณไร่กว่าๆไม่ถึงสองไร่หรอก ก็ ค่อยดูเอานะครับ เดี๋ยวค่อยดูเอาว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ นะเดี๋ยวก็ วันที่ประมาณประมาณยี่สิบ เลยยี่สิบก่อนแล้วถึงจะให้คำตอบนะครับว่า จะเกี่ยววันไหนนะครับ แต่ถ้ากำหนดมันเนี่ยนะร้อยยี่สิบวันร้อยสิบวันร้อยสิบห้าวันเนี่ยจะอยู่สิ้นเดือนนะครับ อาจจะเกี่ยวร้อยสิบนะถ้าฝน ฝนเทมาประมาณอย่างเงี้ยนะไม่มีทางแห้งครับ แล้วเดี๋ยวเกี่ยวแล้วรอ สีออกมาเม็ดมันแตกไหมถ้าไม่แตกก็จัดการได้เลยนะครับนะประมาณนั้นก็ดูเหตุการณ์เอานะครับ ถ้าแดดดีๆ ถ้าฝนไม่ตกแล้วนะครับ หลังจากเนี้ยถ้าแดดดีๆ ประมาณยี่สิบก็เกี่ยวได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็อาจจะเป็นยี่สิบห้าถึงสิ้นเดือนประมาณนั้นนะครับ ก็พิจารณาเอาว่าจะเป็นแบบไหนนะครับนะประมาณนั้นนะครับ ก็มาให้ดูนะครับว่าแปลงที่หนึ่งนะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวได้กี่ตันนะครับหกไร่ได้กี่ตันกันแน่ห้าตันไม่ถึงหรอกนะครับ ผมว่า เก่งสุดก็คือห้าตันนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมน้ำท่วม เราไม่ได้ปรับที่ให้มัน slope ขนาดนั้นนะเพิ่งทำครั้งแรกครับเนี่ยแปลงที่หนึ่งเนี่ยแปลงที่หนึ่งนี่ทำครั้งแรกจริงๆนะครับ เราก็ไม่ไปธุระนะครับสองวันนั้นนะ ฝนตกมานะครับเราไม่มีที่ระบายน้ำข้างล่าง เพิ่งมาขุดเอาเรียบร้อย ไม่ได้อยู่ดูแลมันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายแปลง ที่สามให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะก็โอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ